เปรียบเทียบสเปค 2 รุ่นกันมันต่างกันตรงไหนครับกับราคา 31,900 กับ 36,900 ว่ามันต่างกันตรงไหนครับผมครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายในการยกพกพาครับแนะนำเลยชุดนี้ถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งจุดครับผมพร้อมด้วยเบสเราเป็น 15 นิ้วครับผมตัวเล็กเราสามารถยกพกพาไปไหนก็ได้พร้อมด้วยเสียงกลาง AB12 ในนี้ก็มีหูจับแล้วก็สามารถยกพกพาได้เหมือนกันดอกเบส 15 นิ้วข้อดีคือยังไงครับเขาสามารถเปิดเพลงที่เบาได้ครับผมครับเสียงจะคอออกทุกความถี่ครับผมครับเสียงกลางครับชุดนี้เราก็จัดเป็น 12 นิ้วให้เพื่อเวลาลูกค้าอยากออกไปนอกพื้นที่ครับตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ข้างนอกได้ดีที่สุดครับผมพร้อมด้วยแหลมตัวใหญ่ต่างหากครับผมยกไปไหนก็สามารถส่งเสียงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับลำโพงที่ดอกใหญ่สำหรับชุดนี้มาในราคา 31,900 บาทเท่านั้นสำหรับชุดนี้ครับผมทีนี้มาชมกันครับชุดบิ๊กใหญ่อีกหนึ่งชุดครับผมชุดนี้ต่างกันที่เบสชุดนี้จะเป็น 18 นิ้วครับผมการพกพาก็ลำบากมากขึ้นจากชุดนี้ยกคนเดียวชุดนี้ต้องมา 2 คนแล้วครับเพราะว่าไม่สามารถยกคนเดียวได้สำหรับตัวนี้ครับผมชุดนี้ครับได้ความแรงเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นดอก 18 นิ้วครับผมพวกเบสพวกอะไรจะมีพลังสูงมากขึ้นครับแต่ข้อเสียครับยิ่งดอกใหญ่เท่าไหร่ครับรายละเอียดเสียงก็จะหายไปนิดหนึ่งครับผมสำหรับในการเปิดเบาๆครับแต่เปิดแรงๆความละเอียดเสียงก็มาเต็มสำหรับตัว 18 นิ้วครับผมครับตัว 18 นิ้วตัวนี้งานตู้ครับด้านข้างเรามีการขอบเหล็กทั้งหมดครับเพิ่มการใช้งานอายุการใช้งานให้ได้หลายปีมากขึ้นสำหรับตัวนี้ครับเหมาะสำหรับออกงานหรือยกไปงานครับรับรองว่าตัวนี้ดีมากเลยครับผมครับเสียงกลางครับเราก็ยังคงเป็น AB12 เหมือนเดิมครับผมชุดนี้ครับก็มาในราคา 36,900 บาทเท่านั้นครับผมครับจากตู้ลำโพง2ข้าง2ชุดแล้วทีนี้เรามาชมขุมพลัง power กันว่ามีอะไรบ้างครับที่เปิดให้มันดังได้ครับผมครับชุดนี้มีความพิเศษหลายอย่างครับไม่ว่าเป็นครับชุด rack ครับนี่เขาเรียกว่าชุด rack ครับสามารถยก rack ไปตั้งตรงไหนก็ได้สำหรับตัวนี้ครับผมเพราะว่าเราเดินสายข้างใน rack ครบทุกอย่างครับผมพร้อมด้วย power ครับนี่มี power ไปด้วย 1 แท่นเป็น power 600 CR มี cross ในโตครับเราไม่จำเป็นต้องมี cross ข้างนอกเราใส่ให้ power เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วครับผมพร้อมด้วยไมค์ลอยไปอีก 1 เครื่องครับไมค์ลอยตัวนี้ก็สามารถจูนขึ้นได้ครับผมพร้อมด้วยอุปกรณ์พิเศษครับปลั๊กไฟ 1 ตัวครับตัวนี้พิเศษตรงไหนครับผมทั้ง mix ทั้ง power ครับเสียบเข้าปลั๊กไฟทุกอย่างครับปลั๊กไฟเรามาเสียบข้างนอกแค่เส้นเดียวพอก็ใช้งานได้ครบทุกอย่างแล้วครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันพิเศษครับ mix ตัวนี้ครับผมครับถือว่าฟังก์ชันครบมากครับเหมาะสำหรับออกงานฟังในบ้านได้หมดสำหรับตัวนี้ครับผมครับมีทั้งระบบเอฟเฟกครับระบบ EQ ครับนี่เราไม่จำเป็นต้องมี EQ นอกครับใน mix เรามีครบทุกอย่างแล้วครับผมพร้อมด้วยฟังก์ชันบลูทูธครับผมครับเปิดเพลงนั่งยังไงก็สามารถเปิดเพลงได้สำหรับตัวนี้ครับพร้อมด้วยฟังก์ชันอะไรครับนี่แต่ละช่องมี EQ ปรับเบสปรับกลางปรับแหลมครบในตัวครับสำหรับ mix ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากครับผมชุดสายเราเก็บให้ทั้งหมดลูกค้าไปถึงต่อแค่สายตู้สายลำโพงเข้าก็ดังเลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับไปทดสอบฟังเสียงครับผม
นี่คือเสียงไมค์จากชุด 31,900 บาท ไปทดสอบฟังเสียงเพลงกันครับ
สิบ่ให้สมองพี่สิพาไปเดียวหักน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่กะได้ในใจอายเนี่ยเราเป็นแน่นอนนั่นละนาละนานวลนี่นะ ละนาละนานวลนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ ขอบคุณครับ
ทดสอบทดสอบเสียงจากชุด 36,900 บาท เสียงไม่ต่างกันนะครับ ไปมาเปิดเพลงกันต่างกันตรงนี้ครับผม
ส่งพิเศษให้คุณพี่มาดาม คุณพี่มาดามโอเดตคนสวย และซื้อโอเดตโอเดต เจ้าพี่น้องเจ้า ก็ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลได้ ผู้แต่ว่าใจมันให้เธอหมดแล้วก้าวผ่านเงื่อนไขบ่กีดกันจักแนว ได้หักแล้วบ่อยากให้ใส่ไกลตา แค่ยังนะภาษาคำคนเมาความ
คือความแตกต่างครับเบสหนึบกว่ากันครับฝั่งนี้ 31,900 บาท เบส15 นิ้วครับเบสก็จะเบาลงนิดหน่อยครับแต่จะแลกมาด้วยเสียงที่มีฟังก์ชันครบมากขึ้นครับชัดตรงไหนครับเวลาเปิดเบาครับตัว 15 นิ้ว จะได้ความถี่ที่ละเอียดกว่าครับฝั่งนี้ 36,900 บาท เหมาะสำหรับเปิดแรงครับเวลาเปิดเบาบางความถี่อาจจะไม่ออกมาได้สำหรับชุดนี้ครับผมครับ2ชุด2ราคาครับใครเน้นพกพายกคนเดียวครับ 31,900 บาทได้เลยสำหรับชุดนี้ฝั่งนี้สำหรับใครที่มีเพื่อนครับนี่แนะนำเลยฝั่งนี้มีคนยกช่วยครับได้เลยฝั่งนี้ 36,900 บาทครับผมครับพร้อมด้วยอุปกรณ์ชุดแร็คไมลอยมิกครบทุกอย่างครับผมโอเคขอบคุณครับผม